สวัสดีครับ หลายท่านคงอยากทราบเกณฑ์นะครับ ในการประกวด หรือว่าแข่งขันส่งภาพยนตร์สั้นเข้ามาประกวดกันนะครับ คงอยากทราบว่าเกณฑ์ยังไงบ้างถึงจะได้ส่งได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำมาเล่าเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นั้นก็คือหนังสือแจ้งจากสพทนะครับ หลังจากนั้นทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็ออกหนังสือจากเขตพื้นที่ไปยังโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ส่งแนวทางนะครับในการดำเนินการเรื่องของการสร้างภาพยนตร์สั้นนั่นเองนะครับ เป็นเอกสารเล่มออกจะสีเหลืองนะครับผมทางโรงเรียนก็ได้ศึกษาทั้งแนวทางทั้งใบสมัคร แบบรายงานนะครับ ซึ่งมีเกณฑ์ประกอบด้วยและเห็นตารางคะแนนด้วยนะครับ ในหนึ่งร้อยคะแนนนั้นเป็นคะแนนอะไรบ้างนะครับ เป็นการวิเคราะห์กระบวนการผลิตโดยอ้างถึงคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตนะครับ ยังไงก็กลับไปทบทวนดูหนังสือในระบบของ Smart Area นะครับ ลงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นหนังสือถึงโรงเรียนนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์สั้นลองค้นหาดูนะครับ เป็นหนังสือ ทับสองเจ็ดสองศูนย์นะครับผมจากเขตพื้นที่นะครับ การสื่อสารจากเขตพื้นที่นอกจากทาง Smart Area แล้วนะครับ เรายังติดต่อกันทางไลน์ด้วยในกลุ่มไลน์ที่ชื่อว่าครูสุจริตสพปปนสองนั่นเองนะครับ เราสื่อสารกันแบบกันเองกันเองนะครับกัลยาณมิตรนะครับ ทั้งนิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุนต่างๆ เกิดขึ้นในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะครับ สัญลักษณ์ก็เป็นวงกลมสีชมพูนั่นเองนะครับมาถึงตรงนี้มาดูตารางที่เราให้คะแนนนะครับ เป็นเกณฑ์ดีเยี่ยม เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะครับ ดีมาก อ่านะครับ ขออนุญาตดูนิดนึง ดีมากอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ นะครับผม อ่าส่วนดีนั้นอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ พอใช้อยู่ที่ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ แล้วก็ระดับพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ อยู่ที่น้อยกว่า หกสิบเอ็ด คะแนนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของเกณฑ์ต่างๆนะครับ จะได้ดำเนินการแล้วก็ส่งงานเข้ามาประกวดแข่งขันกันในปีงบประมาณต่อไปนะครับ ปีนี้ก็เรียนรู้กันไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ตารางคะแนนตรงนี้ก็จะได้เห็นทั้งสี่ด้านนะครับ อาจจะหยุดวิดีโอก็ได้นะครับ เพื่อเห็นมองมองเห็นกันได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผม ตรงนี้คือข้อหนึ่งความสำคัญของเนื้อหาก็จะมีรายย่อยให้เราดูอีกนะครับ ระดับคุณภาพดูที่ห้าไว้ก่อน ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็ดูระดับห้าไว้ก่อนอีกเช่นกันนะครับ หนึ่งจุดสาม ดูความเหมาะสมของเนื้อหาดูระดับห้าไว้ก่อนเลยในการสร้างงานนะครับผม อ่านี่เราก็ดูไปแต่ละด้านแต่ละด้านในข้อหนึ่งนี้จะประกอบไปด้วยสี่ข้อย่อยแล้วก็ไปที่ด้านที่สองคุณภาพของผลงานสามสิบคะแนนเต็มนะครับก็แยกออกเป็น สองจุดหนึ่ง ถึง สองจุดหก นะครับข้อย่อยนี้ก็ดูระดับคุณภาพห้าไว้ก่อนอีกเช่นกันนะครับเอาเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องได้ระดับดีเยี่ยมจะได้ไปต่อระดับประเทศเหมือนกับปีนี้โรงเรียนบ้านกาแลสนอทำสำเร็จไปแล้วนะครับเป็นตัวแทน ของเขตเรานะครับ ไประดับประเทศนั่นเองนะครับ สองจุดห้า ละนะครับ ในส่วนของ สองจุดหก ครับ นี่คือดูระดับ ห้า ตลอดแนวนะครับ ขอย้ำนะครับ อ่าไปข้อ สาม การทำหน้าที่ของภาพยนตร์ ตรงนี้มี ถ้าสนจำไม่ผิดก็จะเป็น สี่ ข้อย่อย แต่ว่าให้ดูระดับคุณภาพ ห้า บรรทัดเดียวเลยนะครับ ถ้าอยากจะไปถึงเส้นชัยว่าเราต้องทำยังไง นั่นคือคำเฉลยนั่นเอง ถ้าเป็นการสอบก็คือมีเฉลยให้ดูแล้วนะครับผม อ่านะครับ ข้อ สามจุดสาม สามจุดสี่ นั่นเองนะครับ ก็คือ และข้อ สี่ ข้อสุดท้าย กรรมการจะไปดูตรงแบบรายงาน ซึ่งเรามีหน้าที่เซฟเป็น พี ดี เอฟ ส่งมาให้กรรมการระดับสำนักงานเขตพื้นที่ได้ดูกันนะครับ ดูข้อ สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง นะครับ ในการดูรายงานนะครับ นี่ภาพที่ปีนี้นะครับ ปี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีท่านหยาดฟ้า และคณะนะครับผม รวมทั้งณัฐกิจด้วยช่วยกันดูแลท่านนะครับ ได้เป็นตัวแทนระดับประเทศไปเหมือนที่บอก อ่า ตรงนี้คือหน้าเว็บไซต์นะครับ ไปดูกันหน่อยหนึ่งว่าเราส่งงานแล้วนะครับ ส่งงานนี้หมายถึงว่าโรงเรียนที่ได้คะแนนลำดับที่หนึ่งถึงสามนั่นเองนะครับ ส่งไปสพฐสามลำดับด้วยกันนะครับ ลองค้นหาดูเนาะ